สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่สิบเนาะครับเนาะ เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม มื้อนี้ก็วันที่สิบแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อกี้มื้อก็สงกรานต์เพิ่นว่า ปีใหม่ไทยๆเฮาเนาะครับเนาะครับเนาะ สำหรับ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทางกรุงเทพขึ้นมาเยี่ยมยามบ้านเนาะครับเนาะ หมันเงินหมันคำมาอยากซื้องัวถึกๆไว้ให้พ่อไว้ให้แม่เลี้ยงก็ มื้อนี้ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดเป็นทางการนะครับเนาะ มีงัวอยู่สองคมเนาะครับเนาะมามันเลือดร้อยขึ้นมาเลือดสูงเนาะครับเนาะ เป็นงัวเขาหลุนธรรมชาติ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับนิยมงัวเขาหลุนธรรมชาติเนาะครับเนาะ เปิดไว้ซ้ำกันนะครับเด้อ ทั้งสองคมครับผม ก็นี่ก็ ราคาค่อนข้างสูงนะครับงัวประมาณเลือดร้อยเนาะครับเนาะ เพิ่งว่าประมาณเลือดสูง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ งัวราคาแสนเดี๋ยวนี้เหลือเหลือราคาครึ่งแสนเนาะครับเนาะ ห้าหมื่นแปดพันครับนี่ ถึงสองคมนะครับเนาะ ห้าหมื่นแปดพันนะครับเนาะ ตัวนี้แม่ลูกลูกผูครับนี่ เขาลุ้นธรรมชาตินี่ แม่ลูกลูกผูนะครับเด้อ เปิดไว้ราคาสำคัญนะครับเด้อสองตัวนี้ ตัวนี้แม่ลูกลูกแม่ครับผม นะครับ ตัวแม่รุ่นนี่ความสูงร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ ถึงร้อยสี่สองถึงร้อยสี่สามนะครับเนาะ นี่ครับงบประมาณเลือดร้อยให้ว่าเลือดสูง ราคาสิลงไว้ให้แต่คลิปอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ราคาซ้ำกัน พอดีพอดีนะครับเด้อ แฟนเพจท่านครับ มองไปทั้ง สองคมก็ได้นะครับเด้อ ตัวนั้นกินน้ำแม่แหละครับตัวนั้น แม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะตัวนั้น ความสูงแม่ ตัวลูกแม่นี่สูงหลายนะครับเด้อ ความสูงของเพิ่นที่อยู่ในเกณฑ์ร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะร้อยห้าสิบบวกครับผม ตัวแม่เพิ่น คมนี่แม่ตัวแม่สูงเนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวโครงสร้างใหญ่ๆ อยากได้เฮ็ด ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ แต่ว่าหมูแม่นี่มีดีกี่ตรงที่ว่าที่ดีก็คือ งัวแม่นี่ส่งตัวลูกตัวแม่นะครับเด้อ ลูกตัวที่สามเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ตัวนี้ แม่ทั้งสามตัวครับผม โครงสร้างเบิดเท่านั้นครับทั้งไง โทรมาต่อรองมึงนะครับนะ ว่าแฟนเพจแฟนครับ อยากได้ไปเป็นโคมก็ได้ครับผมว่า นะครับพอฟัง มักทั้งสองเอาทั้งสองได้บ่เนาะได้คือเก่าแล้วครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีแล้วครับเด้อ ทั่วภาคอีสานบ้านเฮานี่ส่งให้ฟรีให้เบิดทุกหม่องทุกบ่อนครับผม ใกล้ไกลฟรีคือเก่าครับ บ่มีว่าร้อยสองร้อยโล เนาะครับเนาะ ฟรี บางเจ้าเขาเจ้าก็สิว่าสองร้อยโล โอ้ยร้อยโลส่งฟรีนะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่า ทั่วภาคอีสานบ้านเฮาจักโลก็สร้างครับ ส่งให้ฟรีเบิดทุกหม่องทุกหม่องทั่วนั่นล่ะครับ ใกล้ไกล ภาคอื่นๆบ่ส่งให้ฟรีบ่เนาะภาคอื่นๆก็ส่งให้อยู่นะครับแต่ว่าบ่ฟรีนะครับเด้อ เพราะว่าเส้นทางไกลเนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็รวมพลังหารสองนะครับผม นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ เกิดลื่นกันมือเดียวครับนี่ ถ้าแฟนเพจแฟนครับ ถึกใจประทับใจตัวใดก็ เป็นคมเป็นคมก็จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ แม่นี่หัวหน้าครับผมออกตามสไตล์บามัน เลือดร้อยหรือว่า เลือดสูงแล้วเนาะครับเนาะ ตัวแม่นั่นนี่ในด้านขาทกขาถอนหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าขอดอกนี่บ่รับประกันนะครับเด้อขอเพิ่นดังเนาะครับเนาะแม่นั่น รับประกันตรงที่ว่า หางมกหางดอกนะครับเนาะแม่ลูกแม่นั่นพูดนะครับโครงสร้างเพิ่นใหญ่ ตัวลูกเพิ่นก็ได้ มีเป็นทางการเลยนะครับเนาะ ตัวภาคอีสานบ้านเฮา ถ้าได้ส่งก่อน สงกรานต์นี่ก็ บึ้นบึ้นให้พิเศษหรอครับนี่ยังบึ้นบึ้นมันที่ว่า ลดเนาะครับเนาะ ลดให้พิเศษพิเศษถ้าเหมานะครับเด้อ เอฟ ซี ไกลไกล ก็ทักมาโทรมานะครับเนาะ เอฟ ซี ไกลๆก็ได้ นี่นะครับ งัวบามันเรียบร้อยนะครับเนาะ ตัวแม่เขารุ่นธรรมชาติเนี่ยเพิ่น ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อลูกตัวที่สองเนี่ยนี่แหละครับ งัวยังมันได้ลูกหลายตัวเนาะครับเนาะสองตัว แต่ว่าแม่นี่ลูกสามตัวแล้วครับ ตัวสามนี่ครับ แต่ว่า ไม่ดีตรงที่ว่าเพิ่นแจกจ่ายแต่ลูกตัวแม่มาเนาะครับเนาะแม่นี่แม่แดงๆนี่ครับ แต่ว่าแม่ นี่นี่ขาเพิ่นสิมี สิมีขาทกนะครับเนาะ ขาทกขาทื่นนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เป็น ทุกมื้อนี้ก็มีคลิปตัดให้แล้วเนาะครับมีหมอตัดให้แล้วครับผม ถ้าอยากให้ย่างปกติก็บ่ยากครับผมเอิ้นหมอมา เมื่อไปพ้ออยู่ตลาดก็บ่ยากครับผม ทุกมื้อนี้หมอเพิ่นก็ไป ตัดตามตลาดก็มีหลายเนาะครับเนาะ ไปทุกหม่องทุกบ่อนก็เห็นอยู่ ถ้าอยากให้เพิ่นย่างปกติก็ ให้หมอมาตัดให้ก็ได้ครับผมแต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าบ่อยากตัดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นทกเพิ่นก็ทกบ่แฮง ขึ้นมักอยากได้ก็โทรมาด่วนนะครับเด้อ มามาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนคือเก่าล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบจบคลิปไปส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามคลิป ฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
แต่เวลาพอเห็นหน้า